กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 บรรณารักษ์ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภายในห้องสมุด ประกอบด้วยกิจกรรม การแนะนำห้องสมุด กิจกรรมตอบคำถามน่ารู้เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ กิจกรรมการประดิษฐ์ช่อดอกไม้ เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่นักเรียนโรงเรียนทุ่งหัวช้างพิทยาคม วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ดำเนินการจัดกิจกรรมฐานกุญแจแห่งความรู้ให้แก่ลูกเสือ เนตรนารี และลูกเสือสำรอง จากโรงเรียนบ้านดง ประกอบด้วยกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา กิจกรรมหนังสือเล่มที่อ่าน เล่มที่ใช่ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องหญ้าแฝก กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้บุคคลสำคัญในราชวงศ์ไทย กิจกรรมชมรมคนลำพูนรักการอ่าน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 บรรณารักษ์และครู กศน. ตำบลบ้านปวง จัดกิจกรรมชมรมคนลำพูนรักการอ่าน เรื่องภัยอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสร้างการรับรู้ให้นักศึกษาตระหนักถึงอันตรายของสารพิษในบุหรี่ไฟฟ้า ณ สกร. ระดับตำบลบ้านปวง กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โดยมีกิจกรรมการทำดอกกุหลาบสื่อรักเนื่องในวันวาเลนไทน์ บิงโกความรู้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่เด็กเยาวชนในพื้นที่สูง ณ สสช. บ้านหนองผำ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการทำพวงกุญแจจากผ้าสักหลาด กิจกรรมสมุดทำมือจากกระดาษรีไซเคิล เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไปที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาด ณ ตลาดเทศบาลตำบลทุ่งหัวช้าง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในสกร.ตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภายในสกร. โดยจัดบอร์ดความรู้เรื่องยาเสพติดและสื่อลามกอนาจาร เพื่อให้ผู้เรียนรู้เท่าทันภัยของยาเสพติดและสื่อลามกอนาจาร วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนสกร. ได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่อำเภอทุ่งหัวช้าง แลกเปลี่ยนความรู้ที่ได้จากการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ณ วัดหนองกอก